สวัสดีค่ะ มาจากกินส้มตำแตงกับมีแอนนะคะ <laughs> โต๊ะเล็กมาก สัญญาว่าจะมาทุกอาทิตย์เนาะ แต่อาทิตย์ที่แล้วมีแอนบ่ได้มาเพราะหยังวะติ มีแอนตั้งใจว่าสิไปถ่ายคลิป บ่แม่นตั้งใจถ่ายไว้แล้วล่ะ แต่ว่าพอมีแอนออกมาลงคอมหลังจากที่ไปถ่ายมาแล้วอะค่ะ ไปถ่ายกับพ่อบ้านนะคะ ไปถ่ายคลิปออกไปเดินป่ากับพ่อบ้าน แต่ว่ามันสั่นมากแบบว่าสั่นจนแบบว่ามีแอนคิดว่าโอ้คนเมืองต้องรับบ่ได้อะค่ะ มันสั่นเกินไป เพราะว่ามีแอนบ่มีขากล้องกันสั่นสะเทือนนี่ค่ะ มีแอนก็เลยบ่ลงสงสารคนเมืองนะคะ อะไรหนอส้มแล้วคุกกี้น้องเบาหนูกินคุกกี้แล้วลูก มีแอนบ่อยากให้น้องบักกินน้ำกินอาหารที่มีแอนกินบนโต๊ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าน้องบักบ่ยอมกินข้าวเจ้าของ มีแอนนิสัยเสียที่ว่าเอาของให้ลูกกินหรอบัดนี้ พอถึงเวลาอาหารเจ้าของแล้วน้องบักบ่ยอมกินนี่ค่ะ มีแอนต้องใจแข็งค่ะ หลังจากใจแข็งมาสักระยะหนึ่งน้องกลับมากินข้าวเจ้าของนะตำแตงแบบสะใจเลยนะคะ มีแอนใส่ลูกชิ้นปลาไปถั่วแขกอร่อย หวาน มื้อเช้ากินสมูทตี้ ผักแค่ว <laughs> ผักแค่ว ผักเคล เคล เคล แล้วก็สเปนิช แล้วก็อะโวคาโด ปั้นใส่กัน เขียว คืออาทิตย์ที่แล้วแม่นเว้าสู่ฟังว่ามีแอนไปถ่ายคลิปกับพ่อบ้านไปเดินป่าพาชมป่า เป็นป่าที่แบบป่าใหญ่มากๆเลยนะคะป่าอยู่ใกล้ๆบ้านมีแอนนี่แหละ ป่าเยอะ เฮามองเข้าไปนึกว่ามันน้อยๆเพราะเฮาเดินน่ะมันใหญ่ระวืดระวือ คุยไป พอเอามาลงคอมเมือง ขนาดเฮาเมืองเองยังปวดหัวเลยค่ะ ก็เลยบ่ได้ลง แล้วคิดว่าเดี๋ยวไปแก้ตัวใหม่มื้อหลังมื้อหน้า ไปเดินกับพ่อบ้าน แต่ยังบ่มีค่ะ ไม้สั่นกันสั่นน่ะยังบ่มี บ่รู้ว่ายี่ห้อใด ดีแนะนำมีแอนมาแหน่เด้อ แฟนๆที่เฮ็ดคลิป adventure แถวบ้านมีแอนบ่มีขาย นะคะ ต้องขับรถเข้าในเมืองซื้อออนไลน์ก็บ่รู้ว่าแบรนด์ใดมันดีบ่ดี ลองแนะนำมีแอนมาแหน่เด้อค่ะ จริงๆมีแอนก็มีเมืองคลิปเขาเจ้าอยู่ ว่าเขาเจ้าใส่จั่งใดจั่งใดจั่งซี้ค่ะก็มีเมืองอยู่ ตำแตง อร่อยอยู่ค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ตอนแรกตั้งใจสิกินเป็น ยำลูกชิ้น มันสิกินลูกชิ้นหลายโพดก็เลย ผสมแตงเข้าไป เป็นตำแตงลูกชิ้น เพราะแตงอร่อยมากๆช่วงนี้ นี่อากาศหนาวค่ะ ดอกซากุระอยู่หน้าบ้านมีแอนเนี่ย ดอกไปหมดแล้วนะคะ ใบกำลังเกิดแต่ว่าที่ทำงานมีแอนพึ่งบานไปอาทิตย์ที่แล้ว ปีนี้ดอกซากุระบานสา เป็นหม่องๆ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวก็ได้ เพิ่งมีแดดอาทิตย์ที่แล้วค่ะ แต่ว่าอาทิตย์นี้หนาวอีกละ กินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะ ใจมีอัน อร่อยง่ายๆสบายๆวันหยุดค่ะ โอเว่นไปโรงเรียน เพราะว่าไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวมื้ออื่นได้หยุดพร้อมกันมื้อนึง ในหนึ่งสัปดาห์มีแอนได้หยุดพร้อมกับครอบครัวหนึ่งมื้อ เฮ็ดงานหามื้อ เผ็ดได้ใจอยู่ ใส่ไปทั้งหมด7เม็ด มันเหลืออยู่7เม็ดก็เลยใส่ไปหมดเลย แฟนๆบอกว่าสงสารน้องบ้าง เมียนก็สงสารอยู่แต่ว่าต้องใจแข็ง พ่อให้กินอาหาร พร้อมๆจังซี้ พอถึงเวลาที่ น้องสิกินน่ะน้องบ่ยอมกิน หมายถึงบ่ยอมกินข้าวในจานเจ้าของนะคะ อยากกินแต่จั่งซี้ จานเจ้าของบ่ยอมกิน ลูกชิ้นปลาอร่อยอร่อย จริงลูกชิ้นก็มีแป้ง <laughs> แล้วว่าเป็นหยังจะกินซ้ำเนี่ย อร่อย เริ่มเคี้ยวได้แล้ว ก่อนหน้านี้เคี้ยวลำบาก เพราะว่าไปถอนฟันออก มันสิเป็นรูนบ่ค่ะ <laughs> มีอันกินข้าวบ้างนะคะ แต่บ่ทุกคาบ กินบ้างคล้ายๆกับว่า อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ค่ะกินเทื่อนึงแต่ว่ากินบ่หลาย <laughs> แต่ว่าน้ำตาลนี่บ่กินเลย บ่มัก เป็นคนบ่มักกินหวานอยู่แล้วไง จังส้มตำเนี่ยส้มตำแตงเนี่ย แม่บ่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลก็สิแซ่บไปจักหน่อยอยู่นั่นล่ะแต่ว่าบ่ใส่ ใส่มะนาวน้ำปลาปลาแดก ผงชูรสบะหมี่นี่แอนแอบใส่ผงไก่ไปน้อยหนึ่ง <laughs> เพื่อความนัว เผ็ดอีหลี มีแอนบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ตอนตำน่ะ สังเกตคนบ่ค่อยมักปานใด คนมักเบิ่งตอนกินมากกว่า มีแอนเห็นเขาเจ้ากินหลายๆก็อ่อนซ้อนอยู่จ้ะแต่ว่าก็ กินนำเพิ่นบ่ได้ดอกจั่งซั้น กินจั่งซี้แหละกินเท่าที่เจ้าของกินได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นำเสนอตำแตงลูกชิ้นปลานะคะ หรือใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ใส่หอยใส่หยังก็ได้หมดนั่นแหละแต่ว่า จริงๆตั้งใจสิกินยำลูกชิ้นปลา เริ่มอิ่มแล้ว เราจะกินลูกชิ้นปลาให้หมด ถั่วแขกอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยสไตล์เมียน่ะล่ะ ช่วงนี้โควิด-19 อันตรายมากๆเลยนะคะ ระวังนะคะ ไปใส่มาใส่ก็ระวัง บ่จำเป็นก็บ่อยากออกจากบ้านดอกจ้า กับแค่ไปทำงาน กลับมาบ้าน บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปแวะใส่ อย่างมากก็ไปจับจ่ายซื้อของ กินของใช้ ร้านอาหารส่วนมาก ตอนนี้ก็ เปิดเฉพาะ เทคเอาท์ ไปนั่งกินบะหมี่ กินกันไปยาวๆเลย วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์แดดออกสวยงาม ตำแหน่งมามีแอนสุดยอด หมุนรอบในหาอาทิตย์มีแอนได้เฮ็ด กะเช้า3อาทิตย์ครึ่งแล้วก็อีกอาทิตย์ครึ่ง เฮ็ดกะบ่าย แล้วก็ ได้อยู่ตรงกับครอบครัวหนึ่งมื้อพร้อมนะคะในวันหยุดเจ้าของแล้วก็ ตรงกับครอบครัวหนึ่งมื้อ สุดยอด ทำงาน5วัน หยุด2วัน แล้วก็เขาเจ้าชดเชยวันหยุดราชการ หมายถึง ในแต่ละเดือนน่ะมันสิมีวันหยุดราชการหนึ่งมื้อ แต่ว่ามีแอนบ่ได้หยุดหรอกเพียงแต่ว่าเขาเจ้าชดเชยให้อีกมื้อหนึ่งมื้อ จั่งซี้ค่ะ แต่ว่าเราไปเฮ็ด เราก็ได้จ่าย เป็นค่าแรงในวันหยุดราชการแต่ว่าในวันหยุดที่เขาเจ้าชดเชยให้เขาเจ้าก็จ่ายให้เราพร้อม ที่เราหยุดนะคะมันดีตรงนี้ไง ที่เราได้บรรจุอะค่ะ เป็นพนักงาน ถาวรอะ มันดีตรงเนี้ย แต่ว่าสิทธิ์ตรงนี้ มันได้เฉพาะในส่วนที่คนที่เฮ็ด full time นะคะ full time ก็คือเฮ็ดงาน ในรอบ จ่ายเงินเดือนเขาเจ้าสิจ่ายทุกๆ2อาทิตย์ เฮ็ด10มื้อ ถูกต้องบ่คะ อยู่นี่จ่ายเงินเดือนจ่ายทุก2อาทิตย์นะคะ มันจะเรียกว่า full time อิ่มแล้วแต่ว่ายังอร่อย ลูกชิ้นอยู่ ลูกชิ้นอร่อยมาก อันนี้ลูกชิ้นนะมีแอนซื้อแช่แข็งไว้ แต่ว่าซื้อในส่วนที่เขาเจ้าเฮ็ดสดนะคะ แบตมีแอนจะหมด มีแอนลืมชาร์จ เดี๋ยวมีแอนขออนุญาตนะคะไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขออภัยหลายๆ มันขึ้นสีแดงว่าแบตเตอรี่สิหมดนะคะ ขออนุญาตไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมนะจ๊ะเนาะเราก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าช่อง Ann Hancock นะคะ บ๊ายบาย